สวัสดีครับนักเรียนครับเรามาพบกันในรายวิชาภาษาไทย สาม นะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า นะครับในวันนี้เราจะศึกษากันในเรื่องของคุณค่าด้านสังคมจากเรื่องมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรีครับในครั้งที่ผ่านมานะครับเราได้ศึกษาคุณค่าในด้านเนื้อหาและด้านวรรณศิลป์จากเรื่องมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรีไปแล้วนะครับซึ่งในเรื่องมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรีนั้นก็มีคุณค่าในหลากหลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อคิดนะให้ข้อคิดให้ความรู้แล้วก็ในเรื่องของความงามทางภาษานะครับก็คือในด้านวรรณศิลป์นะครับจากที่เราได้ศึกษาไปแล้ว นอกจากสองด้านที่เราได้ศึกษาไปแล้วนั้นก็จะมีความงามอีกด้านหนึ่งก็คือความงามหรือคุณค่าในด้านของสังคมในการทำหน้าที่สะท้อนภาพของสังคม ในช่วงเวลาที่เกิดวรรณกรรมนั้นด้วย การสะท้อนภาพสังคมนั้นนะครับเราก็จะได้เห็นภาพสังคมของในสมัยที่เกิดวรรณกรรม อันที่หนึ่งครับเรื่องค่านิยมเราจะได้เห็นค่านิยมต่างๆในสมัยที่เกิดวรรณกรรมอันที่หนึ่งก็คือค่านิยมว่าภรรยานั้นจะต้องดูแลปรนนิบัติสามีของตนเองและลูกเนี่ยอย่างดีนะครับจากตอนที่มัทรีเนี่ยได้กล่าวกับพระเวสสันดรนะครับก็จะได้เห็นว่ามัสมัทรีเนี่ยเป็นภรรยาที่จำที่จะต้องอ่าตรากตรำอุตสาหะนะครับอุตสาหะตรากตรำในการหาผลไม้แล้วก็ในการเดินทางไปที่ต่างๆเนี่ยเพื่อใคร่จะหาผลผลมาปฏิบัติลูกบำรุงผัว นั่นก็แสดงให้เห็นว่านะครับก็คือเป็นหน้าที่ของภรรยานะครับหรือหน้าที่ของสตรีนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในยุคอยุธยานะครับจนถึงอยุธสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยตอนต้นเนี่ยสตรีเนี่ยมีหน้าที่อยู่ในครัวมีหน้าที่อยู่ในบ้านในการดูแลเอาใจใส่ สามีและลูกๆของตนเองนะครับ สตรีเนี่ยยังไม่ได้มีหน้าที่ออกไปทำงานนอกบ้านไม่เหมือนกับในปัจจุบันซึ่งค่านิยมนี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่ในเรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นว่าแต่เดิมทีนั้นผู้หญิงของไทยนะครับมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลปรนนิบัติสามีนะครับในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านอาหารนะครับอย่างนี้ในเรื่องนี้อาซีก็ดูแลอย่างที่เห็นได้ชัดก็เลยคือเรื่องของการดูแลเรื่องอาหารการกินก็คือการหาผลไม้นะครับมาให้ทั้งพระเวสสันดรแล้วก็ชาลีกัณหาได้กินนะครับ ค่านิยมอันที่สองนะครับก็คือภรรยาเนี่ยจะต้องรักและภักดีต่อสามีนะครับ ในตอนอยุธยาตอนปลายอยุธยาในช่วงอยุธยาเนี่ยจนถึงรัตนโกสินทร์นะครับก็จะได้เห็นว่านะครับภรรยาเนี่ยถือว่าว่าเป็นสมบัติของสามีนะครับจากในการอ่านวรรณคดีวรรณกรรมหลายๆเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าภรรยาเนี่ยเป็นสมบัติของสามีสามีเนี่ยสามารถมีภรรยาได้หลายคนนะแต่ตัวภรรยาเนี่ยไม่สามารถที่จะมีสามีได้หลายคนการมีสามีคนอื่นหรือนอกใจสามีเนี่ยเป็นเรื่องผิดอย่างมากอย่างเช่นถ้าเรากลับไปดูในเรื่องของวันทองเราก็จะได้เห็นว่าการที่วันทองนั้นมีสามีสองคนนะครับถือเป็นเรื่องผิดอย่างมหันต์นะครับในมุมมองของในคนในยุคนั้นนะครับซึ่งในตรงนี้ก็จะได้เห็นว่า ตัวมัทรีเนี่ยมีความกตัญญูกตเวทีนะครับจงรักภักดีต่อสามีอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นมีความกตัญญูนะครับต่อมัทรีนะครับโดยเปรียบตัวเองเนี่ยเหมือนว่าตัวเองเนี่ยเป็นนางสีดาที่มีความภักดีต่อพระรามนะครับซึ่ง ก็จะเห็นได้ว่า ก็คือตอนนี้เกิดจากการที่พระเวสสันดรนั้นได้กล่าวว่าตัวมัทรีนั้นน่ะน่าไปไปหาผลไม้ช้าเนี่ยไปมีชู้หรือเปล่านะหรือว่าไปเจออะไรทำให้ไม่ยอมกลับบ้านไม่ยอมกลับมายังบรรณศาลาอย่างนี้ครับมัทรีก็เลย อธิบายให้ฟังรวมถึงได้กล่าวว่าตัวเองเนี่ยมีความจงรักภักดีและก็กตัญญูต่อพระเวสสันดรเนี่ยอย่างมากเลยนะครับโดยเปรียบตัวเองเนี่ยเหมือนกับสีดาที่มีความจงรักภักดีต่อรามต่อพระรามนะครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ยแม้ว่าสีดาเนี่ยจะถูกทศกัณฐ์เนี่ยลักตัวไปแต่ก็ยังมีความจงรักภักดีต่อพระรามอย่างที่หาที่สุดไม่ได้นะครับไม่ว่าใครจะ ทำยังไงเนี่ยก็ไม่ยอมจนสามารถที่จะได้กลับมาครองคู่กับพระรามนะครับ ค่านิยมต่อไปก็คือค่านิยมเกี่ยวกับการยกย่องผู้ทำทานด้วยใจบริสุทธิ์นะครับคนไทยเราเนี่ยจะยกย่องคนที่ทำทานทำบุญทำทานด้วยใจอันบริสุทธิ์ว่าเป็นสิ่งที่ดีงามเป็นอย่างมากและควรที่ได้รับการสรรเสริญการการ ให้คำชื่นชมนะครับจากตอนนี้จะเห็นได้ว่าแม้แต่เทวดาฝ่ายอมรเทเวศทุกวิมาน นะครับก็ยังแย้มยิ้ม ยิ้มแย้มพระโอษฐ์ตบหัตถ์ก็คือตบมือให้เลยร้องสาธุการนะครับสาธุการสาธุการสรรเสริญนะครับก็สรรเสริญนะครับในเรื่องของทานบารมีที่สมเด็จ ทั้งอะไรสมเด็จอมรินทร์เจ้าฟ้าสุราลัยก็คือพระอินทร์นะครับอันนี้เป็นพระอินทร์ในพุทธศาสนานะครับก็ยังอะไรครับมาโปรย มาโปรยปลายทิพยบุปผากรองพวงแก้วเป็นการสักการะบูชาบูชาในอะไรครับบูชาในปิยะ ปิยบุตรทาน นะครับปิยบุตรทาน ของพระเวสสันดรนั่นเองครับก็คือเป็นการสรรเสริญในคุณของทานที่ก็คือเรียกที่เรียกว่าปิยบุตรทานครั้งนี้ว่าอ่ามันเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เป็นอย่างยิ่ง นะครับต่อมาครับในเรื่องความเชื่อในเรื่องนี้นะครับปรากฏความเชื่ออยู่มากมายนะครับความเชื่อเรื่องที่หนึ่งครับคือความเชื่อเรื่องภพภูมิคนไทยนั้นมีความเชื่อเรื่องภพภูมินะครับว่ามีโลกมนุษย์สวรรค์มีนรกใช่ไหมครับรวมไปถึงเรื่องของโดยเฉพาะความเชื่อเกี่ยวกับไตรภูมิความเชื่อเกี่ยวกับไตรภูมินะครับในเรื่องเนี่ยจะพบว่ามีการพูดถึงไตรภพหรือไตรภูมิก็คือสามโลกก็อันได้แก่กามภูมิรูปภูมิและอรูปภูมิกามภูมิก็คือโลกที่ ภูมิที่ประกอบไปด้วยโลกมนุษย์โลกสวรรค์แล้วก็ อบายภูมิทั้งหลายรวมไปหมดเลยครับเป็นภพภูมิที่ยังข้องแวะเกี่ยวข้องกับกามนะครับสวรรค์เนี่ยก็ยังนับอยู่ในกามภูมินะครับก็ถือว่าเป็นภพภูมิที่ยังข้องแวะอยู่ในกามทั้งสิ้นต่อไปครับรูปภูมิรูปภูมิคือภพภูมิของพรหมนะครับเป็นภพภูมิที่อยู่เป็นที่อยู่ของพรหมมีรูปนะครับก็จะไม่ข้องแวะกับกามแล้วนะครับไม่ข้องแวะกับกามแต่ก็ยังมีรูปอยู่และไปอันที่สามก็คืออรูปภูมิเป็นภพภูมิของพรหมที่ไม่มีรูปนะครับไม่ข้องแวะกับกามแล้วก็ไม่มีรูปแต่ยังมีวิญญาณมีสัญญาอยู่นะครับจจนเมื่อบรรลุนิพพานนะครับบรรลุนิพพานแล้วจึงจะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิเหล่านี้นะครับอันนี้ก็คือความรู้เกี่ยวกับภพภูมินั่นเองก็หรือว่าไตรภูมินะครับซึ่งในไตรภูมินั้นก็จะมีสิ่งที่ เป็นความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับไตรภูมิเช่นในเรื่องของป่าหิมพานต์เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของไตรภูมิเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้น่าสนใจมีการกล่าวถึงต้นปาริชาติด้วยนะครับว่างามเหมือนต้นปาริชาติในเมืองสวรรค์ต้นปาริชาติเนี่ยเป็นต้นไม้สวรรค์เป็นต้นไม้ที่มีความพิเศษนะครับเป็นต้นไม้วิเศษใครก็ตามที่ได้กลิ่นดอกปาริชาติก็จะสามารถที่จะระลึกชาติได้นะครับ สามารถเห็นภาพรู้ว่าได้ว่าในชาติที่ผ่านมานั้นตนเกิดเป็นอะไรเป็นใครที่ไหนอย่างไรโดยต้นไม้นี้อยู่ในเมืองสวรรค์นะครับ จะมีต้นไม้ที่คู่กันนะครับที่อันนี้ให้เป็นความรู้เสริมกับนักเรียนก็คือดอกคำฝอยนะครับต้นดอกคำฝอยเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับต้นปริชาติตรงที่เมื่อได้กลิ่นเนี่ยก็จะสามารถระลึกชาติได้เช่นกันแต่ดอกคำฝอยเนี่ยไม่ได้สวยงามนักนะครับก็จะอยู่ใน โลกอสูรนะครับ อยู่ในโลกอสูรนะครับ ต่อมา พูดถึงดาวดึงส์สวรรค์นะครับ ดาวดึงส์สวรรค์ก็เป็นสวรรค์ชั้นหนึ่งนะครับ ในใน สวรรค์นะครับ สวรรค์เนี่ยจริงๆมีหกชั้นนะครับ มีหกชั้น แล้วก็ดาวดึงส์เนี่ยเป็นชั้นหนึ่งในนั้น ก็เป็นที่อยู่ของสมเด็จอมรินทร์เจ้าฟ้าสุลาลัย ก็คือเป็นที่อยู่ของพระอินทร์นั่นเองครับ ทั้งหมดนี้ก็คือความเชื่อเกี่ยวกับภพภูมิที่จะปรากฏอยู่ในเรื่องนี้ ต่อไปเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเทพเทวดา เชื่อว่าคนไทยเราเชื่อมีความเชื่อว่ามีเทพเทวดาอยู่นะครับ ก็เกี่ยวพันกับเรื่องของภพภูมินั่นแหละ แต่เทพเทวดานั้นอยู่ทุกที่ทุกสถานนะครับ อย่างที่กล่าวในเรื่องก็บอกว่าฝ่ายฝูงเทวดาทุกสถานพิมานไม้สไลเกริ่นแนวเนิ่นแนวพนาวาส ก็คือในทุกที่ไม่ว่าจะอยู่ในต้นไม้ในภูเขาใดๆก็ตามเนี่ย ก็คือมีเทวดาอยู่ทุกที่เป็นเทวดาประจำครับ ถ้าอยู่ในต้นไม้เราก็จะเรียกว่าเทพารักษ์เนาะ เราก็ได้ยินกันนะครับ หรือเจ้าป่าเจ้าเขาก็ถือเป็นเทวดาเหมือนกันนะครับ ฝ่ายฝูงเทวดาทุกพิ ทุกสถานพิมานไม้ไพรพนมมีอารมณ์อันร้อนเร่า ส่วนเทพพยาเจ้าจอมสากลจึงมีเทวดา เทพพยาเจ้าจอมสากลก็คือใครครับ ก็คือ พระอินทร์นั่นเอง ก็คือเป็นเจ้าจอมสากลเป็นเจ้านะครับ เทพที่เป็นเป็นใหญ่ก็คือก็คือตัวของพระอินทร์นะครับ ซึ่งอันพระอินทร์ตรงนี้อธิบายตรงนี้นิดนึงว่าพระอินทร์ตรงนี้ไม่ใช่พระอินทร์ในศาสนาฮินดู แต่เป็นพระอินทร์ในศาสนาพุทธนะครับ พระอินทร์ในศาสนาพุทธเนี่ย พระอินทร์ในศาสนาพุทธเนี่ยไม่ ถ้าเป็นพระอินทร์ในศาสนาฮินดูเนี่ยมีองค์เดียวนะครับ ก็คือองค์อมรินทร์องค์เดียว เอ่อ ก็คือเป็นพระอินทร์อยู่เพียงองค์เดียวเลย แต่สำหรับในศาสนาพุทธนั้น พระอินทร์เนี่ยก็คือผู้ที่บำเพ็ญ บารมี หรือว่าบำเพ็ญบุญจนถึงขั้นที่จะเป็นพระอินทร์ได้นะครับ แล้วก็เมื่อยามถึงเวลาเวลาผ่านไปเนี่ย พระอินทร์ก็หมดบุญแล้วก็มาเกิดเหมือนกันนะครับ ไม่สา ไม่ใช่ว่าจะอยู่เป็นพระอินทร์ได้ตลอดกาลนะครับ ใครที่ทำบุญมากๆก็จะสามารถที่จะไปเกิดเป็นพระอินทร์ได้นะครับ นี่คือความเชื่อในแบบของพระพุทธศาสนา นอกจากนั้นยังมี สิ่งมีชีวิตอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่เทพเทวดาจริงๆก็ ไม่ใช่เทวดาเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของถ้าจะลงรายละเอียดลึกลงไปอีกก็เป็นความเชื่อเกี่ยวกับอมนุษย์นิยาย ก็คือเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับ เช่นวิทยาธร คนทันนะครับ หรือคันทัน ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอ่านตามภาษาบาลีจริงๆเนี่ยควรจะอ่านว่าคันทันนะครับเพราะว่าในภาษาบาลีเนี่ยไม่มีสระโอะเนาะ อันนี้อธิบายไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีการกล่าวถึงวิทยาธร นักศิษย์นะครับ แล้วก็คันทันหรือคนทันที่เราได้คุ้นหูกัน รวมไปถึงเทพารักษ์ด้วย เพราะฉะนั้นก็จะแสดงเห็นว่าเป็นความเชื่อว่ามีสิ่งเหล่านี้อยู่ มีเทพยดา มีเทพเทวดา และมีอมนุษย์เหล่านี้อยู่จริง เป็นความเชื่อของคนไทยนะครับ ต่อไปครับเป็นความเชื่อเรื่องโชคลาง คนไทยเนี่ยเชื่อโลกเชื่อโลกโชคลางกันมากเลยนะครับ เช่น เชื่อง ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของอะไรจิ้งจกทัก หรือว่าฝันร้ายใช่ไหมครับ ในเรื่องนี้ก็มี เรื่องโชคลางอยู่ก็คือในเรื่องของการที่ท้องฟ้าเนี่ยทั้งแปดทิศเนี่ยมืดมัวไปทุกแห่งหนเลย ปรากฏว่านางมัทรีเนี่ยก็อะไรครับ ก็เห็นว่าเอ๊ะมันเป็นเหตุประหลาด แล้วก็ท้องฟ้ากลับมามีสีแดง ยังกับสายเลือดเลยนะครับ ก็มัทรีเนี่ยก็มองว่าน่าจะเป็นอะไรครับ เป็นรางร้ายที่จะบอกเหตุว่าจะเกิดสิ่งร้ายๆขึ้นแน่เลย นางมัทรีเนี่ยก็เลยพยายามที่จะเดินทางกลับมายังบรรณศาลานะครับ แต่ก็ไม่สามารถกลับมาได้เนาะ ก็มี ได้รับการขัดขวางจากเทพสามองค์ที่แปลงมาเป็นสัตว์ร้ายทั้งสามเสียก่อนนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะรีบกลับมาหาลูกทั้งสองได้ทันเวลานะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ ซึ่งก็แสดงเห็นว่าคนไทยเรานั้นมีความเชื่อว่า เอ๊ะ มันจะมีลางบอกเหตุนะ ถ้าเกิดเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นใช่ไหมครับ เช่นเราดูละคร เราก็จะพบว่า เอ๊ะ รูปพระเอก รูปนางเอกที่จะเกิดเรื่องร้ายเนี่ย จะตกแตกใช่ไหมครับ ตกแตก ก็เป็นบอกว่าน่าจะเกิดเรื่องที่ไม่ดีกับบุคคลที่อยู่ในภาพนั้นครับ ต่อไปเป็นความเชื่อเรื่องกรรมครับ คนเราคนไทยนะครับ หรือในพุทธศาสนาเนี่ยมีความเชื่อเรื่องกรรมว่าใครทำกรรมดีย่อมได้ผลดี ใครทำกรรมชั่วย่อมได้ผลชั่ว ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองนะครับ ไม่สามารถที่จะ ยับยั้งหรือว่าลดทอนลงได้นะครับ ทุกคนต้องได้รับกรรม แม้แต่พระอรหันต์นะครับ ถ้าเราได้ศึกษาในเรื่องของพุทธประวัติ อนุพุทธประวัติเนี่ย เราก็จะพบว่าแม้แต่พระอรหันต์ ก็ยังต้องรับกรรมที่ตนเคยก่อไว้นะครับ จน จึงจะเข้าสู่พระนิพพานได้นะครับ ก็คือชดใช้กรรมเสียให้หมดนะครับ ก็พูดถึงตรงนี้ว่ามัทรีเนี่ยก็บอกว่าการที่ตัวเองเนี่ย การที่ตัวเองเสียลูกไปเนี่ยก็น่าจะเป็นเหตุเพราะอะไรครับ เพราะกรรมของมัทรีอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็การที่ทุกข์ยากยากเข็ญต้องมาอยู่ในป่าเนี่ยก็เป็นไปตามตามกรรมนะครับ ก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้สิ่งต่างๆในชีวิตเนี่ยเกิดจากกรรมนั่นเองนะครับ ต่อไปความเชื่อเรื่องบาปบุญครับ เป็นความเชื่อว่า เชื่อว่าอะไรครับ เชื่อว่าคนเรานั้นนะครับ ถ้าทำดีสร้างกุศลก็จะเป็นบุญแก่ตัวเองนะครับ เราสะสมบุญไว้ เราก็จะได้พบกับความสุข แต่ถ้าเราสะสมในเรื่องของบาป บาปคืออกุศลกรรมนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่จะส่งผลต่อเราในภายหลังในด้านลบเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในตอนนี้ที่ปรากฏในเรื่องนี้ก็คือเมื่อพระเวสสันดรเห็นนางมัทรีเนี่ยสลบลงก็คิดว่านางมัทรีเนี่ยได้เสียชีวิตซะแล้วนะครับ ก็บอกว่าบุญพี่นี้น้อยนัก ก็คือบอกว่าหมดบุญแล้ว การที่อยู่คู่กับนางมัทรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นความสุขของพระเวสสันดรเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญร่วมกัน ทีนี้การที่จะเสียนางมัทรีไปเนี่ยก็เหมือนกับการที่หมดบุญไปแล้วนะครับ ไม่ไม่ไม่มีบุญ นะครับ ต่อไปเป็นความเชื่อเรื่องฝันครับ ในเรื่องเนี่ยปรากฏความเชื่อเรื่องฝันโดยตัวนางมัทรีเนี่ยก่อนที่ตัวนางมัทรีเนี่ยจะออกไปหาอาหารเนี่ยอาหารในวันนี้มัทรีก็ไม่อยากไป เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับ วันก่อนหน้าที่ชูชกจะมาขอลูกเนี่ยมัทรีฝันร้ายครับ ฝันร้ายฝันไม่ดีเลยว่าฝันว่ามีโจรป่ามาควักเอาดวงตาของตัวเองทั้งสองข้างไป ก็คือแก้วตาดวงใจของตัวเอง มัทรีเนี่ยก็ทำให้จิตใจของนางมัทรีเนี่ยไม่ดีนัก ก็คือมีความกังวลใจอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งเมื่อเกิดรางร้ายอย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ยิ่งทำให้มัทรีเนี่ยยิ่งตกใจแล้วใจร้อนมากขึ้นว่าไอเหตุที่เราฝันเมื่อคืนนี้ฝันร้ายนั้นจะกลายเป็นจริงหรือไม่ จนกลับมาเนี่ยแล้วก็ตามหาลูกทั้งสองเนี่ยไม่พบเลยนะครับ นางมัทรีเนี่ยจึงบอกว่าจึงตรัสว่าเจ้าดวงมณฑาทองก็คือลูกทั้งสอง ดวงมณฑาทองก็คือลูกทั้งสองคนก็คือชาลีและกันหานะครับ ปรากฏว่าหาไม่เจอเนี่ยหรือว่าเจ้าทิ้งขว้างวางจิตไปเกิดอื่นก็คือได้สิ้นชีวิตไปแล้ว เหมือนแม่ฝันเมื่อคืนนี้แล้วแหละเห็นไหมครับ ก็พูดว่าเอ๊ะหรือจะเป็นไปตามความฝันเมื่อคืนนี้ที่เกิดขึ้นก็เป็นความเชื่อว่าฝันนั้นจะฝันร้ายจะกลายเป็นจริง หรือว่าฝันนั้นเป็นลางบอกเหตุที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้านะครับ นะครับ เราจะพบว่าเราจะได้เห็นทั้งค่านิยมความเชื่อนะครับที่ปรากฏอยู่ในเรื่องอย่างมากมาย โดยเรื่องนี้เป็นวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนา ก็จะมีความเชื่อที่เกี่ยวพันกับพระพุทธศาสนาที่สอดแทรกอยู่ในเรื่องนะครับ มากมายเลย แล้วน่าสนใจอย่างยิ่ง ถ้านักเรียนศึกษาดีๆ นักเรียนก็จะได้ความรู้มากมายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อต่างๆในเรื่องนี้นะครับ ก็ขอให้นักเรียนได้กลับไปทบทวนนะครับ ความรู้ทั้งคุณค่าด้านเนื้อหา คุณค่าด้านวรรณศิลป์ และคุณค่าด้านสังคมนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมในการศึกษาในคาบเรียนต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ